นี่ลูกสาวพญามารว่าโดยธรรมาธิษฐาน ไม่ต้องพูดถึงตัวพญามารจริงๆหรอกนะเอาแค่ลูกสาวมันก็แย่แล้ว มันเวลา สภาวะอะไรเกิดขึ้นมันก็เข้าไปยินดีพอใจเพลิดเพลิน ชื่นชมอะไร ภาคภูมิใจอะไรก็ไม่รู้นะที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยไปดูให้ดีเลย นะ ในพญามารอย่างเงี้ยน่ากลัวกว่าพญามารแบบมาทำให้ทุกข์เกิดทุกข์นะ เพราะไอ้ทุกขเวทนาเนี่ยมันทำให้เราเข้าไปรู้ไปดูอยู่ไปมีสติอยู่ นะอย่างแม่ชีบอกได้ว่าคันได้ว่าท้องเสียได้ว่าเป็นโน่นเป็นนี่ รับรองได้ว่าเป็นเหมือนกันหมดนะแทบจะทุกรายสภาวะทุกข์พวกนี้เวลาเป็นขึ้นมาเป็นไง มันก็ช่วยให้ไม่ไปหลงเพลิดเพลินไงนะ ช่วยให้มีสติสัมปชัญญะได้ง่ายขึ้นเนี่ยทุกข์มันดีอย่างนั้น แต่เวลาสภาวะดีๆนั่งแล้วมันสงบสบายมีความสุขมีนิมิตอะไร นะลูกสาวพญามารกำลังไร่รำเต็มที่เลย เราไปหลงไปติดไปเพลิดเพลิน อยู่อย่างนั้น มันระมัดระวัง นะบางทีความเพลิดเพลินสนุกสนานเนี่ยมันกำลัง ฆ่าเราอยู่ แต่เราไม่รู้ตัวคนทั้งโลกเขาก็เป็นกันอย่างเงี้ยเขาก็พยายามแสวงหาอะไรที่มันจะสนุกสนานเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลาย เป็นวันหนึ่งแค่นั้น ที่หาที่ทำ กันแทบตายนั่นก็เพื่อแสวงหาสิ่งเหล่านี้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะชื่นชมยินดีอะไรทั้งหลายนะไปดู ไม่ได้ก่อให้เกิดสติสัมปชัญญะหรือสติปัญญาอะไรทั้งหลายหรอกไอ้ที่แสวงหาอยู่นั่น นะ เพราะว่าเวลาปัญญาเกิดจริงๆมันไม่ได้สนุก นะ มันไม่ได้สนุกสนานเพลิดเพลิน เวลาปัญญาเกิดมันมีแต่จะทิ้งจะวางจะละ นะมันเป็นอย่างนั้น เวลาเราปฏิบัติเนี่ย จะอะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้ดูไป อย่ามาไปคร่ำครวญหวนให้ นะ อภิชฌาโทมนัสใช่ไหม มันเป็นยังไง รังเกียจมันไงโอ้ยเมื่อไหร่จะหมดทุกข์สักที ทำไมยิ่งปฏิบัติก็มีแต่ทุกข์ เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ เมื่อไหร่ที่มีขันธ์อยู่ก็มีทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ เพราะขันธ์มันเป็นทุกข์นะ ไม่อยากทุกข์ก็อย่าไปมีขันธ์แค่นั้นเอง นะ มันก็รีบไปฆ่าตัวตายซะ เอามันก็สร้างขันธ์ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะอะไรเพราะยังมีเชื้อที่จะให้เกิดอีก นะมีเชื้อที่จะให้สร้าง อะไรคือเชื้ออะไรกัน นะก็ราคะตัณหาอารดีนั่นไง นะเนี่ยเชื้ออยู่อย่างนั้นนะ นะหนีพ้นที่ไหนนะ มันทำให้มันถูกเรื่องก็คือ ก็หยุดหลงเพลิดเพลินยินดีรังเกียจรังงอนมันซะแค่นั้น นะมันมีอยู่สองตัวอภิชฌากับโทมนัสใช่ไหม วิชา ไปจมอยู่กับมันโทมนัสกับผลักมันออกอย่างนั้น นะ รังเกียจเดียดฉันมันแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ นะ มันเวลา เจอพญามารจริงๆนะพระเจ้าท่านรบยังไงล่ะท่านอ้างถึง บุญบารมีทั้งหลายที่สั่งสมมานะทีนี้บุญบารมีสั่งสมมายังไง ก็นอนดูทีวีสั่งสมมานั่งเล่นเฟซบุ๊กสั่งสมมางั้นนะ ไม่แต่ ทรมานตัวเองมาสารพัดนะ ลำบากเลือดตาแทบกระเด็นไม่ใช่แค่เลือดตากระเด็นเนี่ยตาก็ยังควักให้คนอื่นได้ชีวิตก็ยกให้คนอื่นได้ นั่น ฝึกมาอย่างนั้น ไม่ใช่นอนเล่นอยู่เฉยๆแล้วก็มีบารมีขึ้นมาไม่ใช่ นะเคี่ยวเข็นตัวเองมานะทำมาให้มา สละมาอย่างนี้นะ บารมีทำมาอย่างนั้น นะ เพราะนั้นเวลาเจออะไรที่มันร้ายแรงเนี่ยคือถ้าจะพูดตามภาษามนุษย์ธรรมดาก็จะ บอกพูดง่ายๆกว่านั้นก็ได้ ก็คือโถแค่พญามารนี่กระจอกเพราะอะไรเพราะกูลำบากกว่านี้เยอะแล้วไอ้ที่สั่งสมมันนี่ลำบากกว่านี้ต้องเยอะแยะ ไอ้แค่พญามารนี่กระจอกมากใช่ไหม ไอ้ความลำบากแค่นี้มันเด็กๆเนี่ยถ้าเราจะพูดเงี้ย เหมือนเวลาพาพระไปเดินป่า นะไอ้ตอนอยู่วัดก็แหมมันร้อนเหลือเกินมัน กุฏิก็เล็กไปแคบไปมีแต่พัดลมน่าจะติดแอร์นู่นอ้างหาแต่ของจะสบาย พอไปเดินป่าไม่มีอะไรขึ้นมาอ้าวมันอยู่ได้เว้ย นะน้ำขี้ช้างงูต้องกิน น้ำขังหินงูต้องกินอะไรเงี้ย นะ พออยู่ป่าอยู่เขาเอามันทำไมอยู่ได้น้ำไม่มีจะอาบก็ต้องอยู่ นะพอกลับมาก็เลิกคำควรไว้ได้หน่อย นะเป็นอย่างนั้น อยู่วัดก็ต้องกินน้ำเย็นนะ ถ้าน้ำไม่แช่ตู้เย็นงูกินไม่เป็น ต้องเครื่องอาบน้ำอุ่นงั้น ไปอยู่ป่าเห็นหนาวจะตายก็ยังอาบมันได้ นี่เหมือนกัน พอมันเจออะไรที่มันลำบากกว่า นะไอ้ความลำบากเล็กๆน้อยๆนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปเลย นะ มันเคี่ยวเข็นตัวเองเข้าไปฝึกตัวเองเข้าไปเรียนรู้มันเข้าไป เห็นทุกข์มันเข้าไป นะดูมันเข้าไปอย่าไปวิ่งหนี จนทุกข์ถึงสุดๆของมันแล้วเนี่ยที่สุดของมันแล้วเนี่ยพญามารกลายเป็น เด็กอมมือแค่นั้นเอง นะเด็กน้อยอมมือ นะไม่มีคุณค่าพอแล้วที่จะได้ให้ไปหวาดกลัวอะไรมันได้เลยเนี่ยเป็นงั้น นะ ทีนี้พญามารเนี่ยมาทั้งมุมที่ดีทั้งไม่ดีเรื่อง นะไอ้มุมที่ไม่ดีก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราคอยระมัดระวังอยู่ นะไอ้ประเภทโจร มาบุกปล้นบ้านอย่างเงี้ยนะถ้ารู้ว่ามันจะมาบุกปล้นบ้านเนี่ยมันก็คอยระมัดระวังอยู่ไอ้ประเภทใส่สูทมาตีสนิทอย่างนี้ดูยากใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเรียนรู้ทั้งสองมุมเนี่ยมุมทั้งสุขทั้งทุกข์ นะ ทั้งดีทั้งไม่ดี นะโจรจะมา แบบไหนเหลี่ยมไหนมุมไหนรู้ทันหมดเป็น มันระวังใจตัวเองให้ดี นะ โดยเฉพาะอาการที่เข้าไปยึดในอารมณ์เนี่ย เข้าไปหลงเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มฝันเฟื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นอยู่ นะที่มันปรุงหลอกภายในใจเราอยู่เนี่ยระวังให้ดี นะ พูดง่ายๆคืออะไรที่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันไม่พาให้พ้นทุกข์ทั้งนั้นนะ ก็เรียกว่าศีลปตปรามาสนะ ไปงมงายไปติดอยู่ไปหลงเพลิดเพลินอยู่ นะเพราะในศีลปตปรามาสเนี่ยมันเป็นได้ทุกเรื่องอย่าว่าแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่ชาวบ้านเขาด่าๆอยู่ตอนนี้ อย่างเช่นติดอยู่ในเครื่องรางของขลัง เรื่องงมงายไร้สาระทั้งหลายนะอันนั้นก็ศีลปตปรามาสนะ แปลแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะคือ รูปคำศีลพจน์ นะ หมายถึงว่าไอ้การปฏิบัติอะไรก็ตาม ที่มันไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญาแล้วคิดว่ามันจะพ้นภัยพ้นทุกข์ได้เราเรียกว่าศีลปตปรามาสทั้งหมด นะ เช่นคิดว่า ไปนั่งทำพิธีกรรมอย่างนี้นะมันจะพ้นทุกข์ได้ ต้องไปหาเหล็กไหลอย่างนี้นะมันถึงจะพ้นทุกข์ได้กูต้องเดินท่าโน้นนั่งท่านี้ นะกูจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องเช็คตัวเองไอ้ที่ทำอยู่นะมันมีศีลสมาธิปัญญาอยู่หรือเปล่า จิตเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่มีตัวไตรสิกขานี่ก็ไปกำกับอยู่บอกได้เลยมันศีลปตปรามาสทั้งนั้นมันรวมถึงเรื่องอื่นๆที่ชาวบ้านเขาทำกันอยู่นั่นแหละ ไปดูหนังนี่มันจะได้พ้นทุกข์ไปฟังเพลงมันจะได้พ้นทุกข์หากินอาหารร้านโน้นร้านนี้มันจะได้มีความสุขขึ้นมาอะไรก็ตามที่เขาทำกันอยู่ ถ้าจะพูดกว้างๆนะมันก็เป็นศีลปตปรามาสได้ทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งมานั่งสวดมนต์บทโน้นบทนี้สวดบทนี้ขลัง บทโน้นขลังกูจะพ้นทุกข์ได้ สวดบทนี้พระพรหมจะมาช่วยพระอินทร์จะมาช่วยอะไรเงี้ยนะ คือถ้ามันเว้นจากศีลสมาธิปัญญาซะอย่างเดียวมันเป็นศีลปตปามาสได้หมดเลย นะเพราะในที่เราประพฤติปฏิบัติไม่ใช่เพื่อให้มันเป็นอะไรขึ้นมาทั้งนั้นไม่ใช่เพื่อให้มันขลังศักดิ์สิทธิ์ อะไรขึ้นมาทั้งหมด นะแต่เพื่อให้มันละมันวาง นะให้มันประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย นะเพราะอะไรเพราะว่าตัวศีลสมาธิปัญญาเองนั่นแหละคือตัวบุญบารมีทั้งหลายหรือเป็นบ่อกเกิด นะบ่อกเกิดแห่งบุญบารมีทั้งหลายที่จะตามมานะ มันจะมัวไป วิ่งหนีความจริงของชีวิตที่กำลังปรากฏให้เห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ตอนนี้ นะอะไรจะเกิดก็รู้มันไปดูมันไป นะไม่ใช่ทิ้งอย่างหนึ่งก็วิ่งไปติดอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ นะเบื่ออย่างหนึ่งก็วิ่งไปหาของชอบอีกอย่างหนึ่งอย่างนั้น นะเบื่อเบื่ออยากอยากอย่างนั้นมันไม่จบ นะ ถ้ามันหลุดมันพ้นจากอะไรสักอย่างมาได้แล้วแปลว่ามัน นะมันเป็นอิสระปลอดโปร่งขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้ว มันจะไปหาอะไรที่มัน รกรุงรังชีวิตเกินไปนะยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องเบาสบายมากขึ้น ปลอดโปร่งโล่งเบามากขึ้น นะยิ่งปฏิบัติมานานยิ่งต้องเบามากขึ้นไม่ใช่ติดรูปแบบพิธีกรรม อะไรวุ่นวายอยู่ไม่จบไม่เลิกนะยังใช้ไม่ได้ นะเวลาพยาบาลมานี่มันไม่มีลีลานะ ไม่มีรูปแบบไม่มีพิธีการอะไรทั้งนั้นนะ โผล่มาเมื่อไหร่โผล่มาเมื่อหลง เมื่อโมหะครอบงำเมื่อไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะเมื่ออวิชชาเกิดขึ้น นะพญามารก็ทำงานแล้ว ลูกสาวพญามารก็ทำงานแล้วมันเป็นงั้น นะหลงเมื่อไหร่ก็โผล่เมื่อนั้น มันมีลีลาที่ไหนมันไม่ได้มาบอกล่วงหน้า อะไรรูปแบบ นะ เพราะฉะนั้นโผล่เมื่อไหร่ก็รู้ทันเมื่อนั้นโผล่มาเมื่อไหร่ก็รู้ทันเมื่อนั้น ปวดให้มันปวดให้ตายเนี่ยนะทุกข์ให้มันทุกข์ให้มันเข็ดนะ โดนเข้าไป อันนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับความสุขความสนุกสนานเพลิดเพลินมานั่งคุยกันเพลิดเพลินไอ้นั่นน่ากลัวกว่าเยอะ นะมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวซะเลยนะพยายามทำงานเต็มที่เลยไม่รู้ตัว นะ เอาโน่นมาให้เสพเอานี่มาให้เสวยอยู่ใช่ไหม นะมันระวัง วางให้ดี นี่ถ้ามันฉลาดขึ้นมามันรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาพญามารก็หมดฤทธิ์หมดเดชไปแค่นั้นเองทำอะไรได้ นะ กรณีของ อะไรนาง ภิกษุณีรูปหนึ่ง ที่พญามารมากระซิบกระซาบนะ พี่ชัปปาเนี่ยกิเลสมันกระซิบ โอ้จะมาอยู่ทำไมไป เป็นสาวเป็นแซ่อยู่หน้าตาก็สวยงามน่าจะศึกษาลาเพศไป นะ ไปเสพกามเนี่ยท่านเขาใช้คำอย่างนี้เลยนะศึกไปเพื่อเสพกามเสพกามก็คือไปเสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจดีกว่ามาทุกข์ทรมานตัวเองอยู่อย่างนี้มาบวชอยู่อย่างนี้ นะ นางภิกษุณีก็ตวาดเอา นะ ท่านเป็นพญามารเรารู้ทันท่านนี่มาหลอกเรา นะพอคนฉลาดเป็นอย่างนี้ คนฉลาดก็รู้ทันมาพญามารก็อยู่ไม่ได้ก็เพ่นหนีไปแค่นั้นเอง นะ ของเราก็กระซิบเหมือนกัน ไปเสพกามมัน ยังไม่ไรไปนั่งเล่น Facebook กันดีกว่า ไปดูนู่นดูนี่ YouTube ดีกว่าสนุกสนานดี นะกูก็หลงเต็มที่เลยทีนี้ นะถอนตัวไม่ออก เป็นอย่างนั้น งั้นคนฉลาด มารหลอกไม่ได้คนโง่มารก็หลอกหัวทิ่มหัวตำอยู่ทั้งวัน ทำไอ้นี่จะได้บุญทำไอ้นั่นจะได้บุญหลงแม้กระทั่งบุญเลยนี่ ดู มันไปดูให้ดี